โอ้ สวัสดีครับพบกับผม XSid ครับ เอ่อวันนี้อ่ะผมจะมาสอนอ่ะทำ หน้าล็อกอิน แล้วก็หน้าหลัก แล้วก็โมเดลให้ขยับนะครับผม เอ่อก็เข้าเกมเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เข้าเกมเลย ทำไม่ยากครับทำไม่ยากไม่ต้องลงไฟ ไม่ต้องโหลดแอปอะไรเลยครับผม ก็เข้ามาขั้นตอนแรกก็ นี่นะครับ โหลดอ่ะ ทรัพยากรที่จำเป็นนะครับที่มันให้โหลด ไม่ต้องโหลดโมเดลก็ได้นะครับผม ไม่ต้องโหลดโมเดล โหลดโหลดแค่ทรัพยากรที่จำเป็น จำนะครับโหลดแค่ทรัพยากรที่จำเป็นนะครับผม ลืมลืมเดี๋ยวผมให้ดูโมเดลผมก่อน อ่าโมเดลผมก็ ก็ขยับนะนี่ครับก็เป็นแบบ อะไรอะไรแบบนี้เลย นี่ครับผมก็ ดูไป ก็ขยับนะ เนี่ย เนี่ยครับผม เนี่ยไวโอเลตก็ขยับนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ อ่าขั้นตอนต่อไปก็มานี่ครับผมเข้าตั้งค่า แล้วก็ปรับสุดได้ผมปรับสุดแล้วกันภาพที่ดีก็ปรับสุด ภาพอย่างผมก็ปรับสุดเอ่อ particle นี้ก็ปรับสุดเหมือนกันครับผม อ่านถูกไหมเนี่ย เออช่างมัน ก็ให้ทุกคนปรับสุดเลยนะผมแต่ผมจะไม่ปรับนะเพราะว่าของผมทำแล้ว เอ่อจากนั้นก็ออกเกมครับผมออกเกมแล้วก็เข้าใหม่นะ นี่ รอรอรอ จากนั้นก็นี่แล้วผม เห็นข้างบนไหม ฟื้นคืนค่าเดิมเห็นไหมครับผม ตรงนั้นแหละครับผมทุกคน ก็กดเข้าไปเลยนะ แล้วผมแหลกแหลกอะไรเงี้ย มาแล้วมาแล้ว ก็กดเข้าไปเลยนะผม กดยืนยันเลยนะ ถ้าพวกถ้าเอ่อทุกคนกดยืนยันแล้ว มันเกมจะเด้งออกนะ แต่แล้วก็เข้าเกมใหม่แต่ผมจะไม่กดนะเพราะว่าตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ คนก็ กดยืนยันแล้วก็ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ แล้วก็เข้าเกม แค่นั้น จากนั้นก็ ก็เข้ามา เราจะเกมแล้วใช่ไหมครับผม แล้วมันจะให้เพื่อนๆโหลดอ่ะ เนี่ย มันจะมีดาวน์โหลดวิดีโอ ดาวน์โหลดวิดีโอ ซี จี อะไรพวกเนี้ย เพื่อนๆก็ดาวน์โหลด อ่า ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ ก็ได้ ก็ ก็ได้เลย ก็ ก็มีแค่นี้นะครับผม อ่า ผมก็ ผมก็จะ ลาไว้แค่นี้นะครับ ใครที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ใครทำได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์นะ ที่อยากได้คลิปอะไรก็ คอมเมนต์ได้ ขอบคุณครับ นี่ละคร